ที่ศาลาการประเรียนวัดวังเงิน อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย นายภูสิทธิ์ อานันทวัฒน์ ขนส่งจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายทะเบียนรถ และคณะบุคลากรสำนักงานขนส่งจังหวัดสุโขทัย ส่วนราชการ ผู้ประกอบการ และประชาชนทั่วไป ร่วมพิธีปลุกเสกเลขทะเบียนรถเลขสวย เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่ชนะการประมูลป้าย โดยมีหลวงพ่อรามปักกโม เจ้าอาวาสวัดวังเงิน เกจิดังของจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานปลุกเสกเดี่ยวในพิธี สำหรับป้ายรถยนต์หมวดอักษร กไก่ททหาร การงานก้าวหน้า การค้าทวีคูณของจังหวัดสุโขทัย วัตถุประสงค์เพื่อนำเงินรายได้สมทบเข้ากองทุน สำหรับใช้ในกิจการความปลอดภัยทางถนน ผู้ที่สนใจเลขทะเบียนมงคล ออกแบบกราฟิกที่สวยงาม เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆ ของผู้ที่สะสมป้ายทะเบียนรถยนต์หมวดอักษร และเลขสวย ได้เปิดเริ่มลงทะเบียนพร้อมประมูลได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ปิดประมูลวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านนายภูสิทธิ์ อนันทวัฒน์ ขนส่งจังหวัดสุโขทัย คาดการณ์ว่าจะได้รับความสนใจและมีผู้เข้าร่วมประมูลป้ายทะเบียนในหมวดอักษรกไก่ททหาร การงานก้าวหน้าการค้าทวีคูณ ของจังหวัดสุโขทัยเป็นจำนวนมาก สำหรับการประมูลในครั้งนี้ถือเป็นการประมูลในรูปแบบใหม่ ผ่านทางช่องทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียว ซึ่งถือเป็นวิถีใหม่แห่งการประมูลเพื่อป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า การประมูลหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร การงานก้าวหน้าการค้าทวีคูณ ของจังหวัดสุโขทัยครั้งนี้ ใช้วิธีการประมูลผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ต รายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ สอง สาม หนึ่ง หก หรือ ศูนย์ ห้า ห้า หก หนึ่ง สอง เจ็ด สาม หนึ่ง หรือที่สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่